สวัสดีค่ะ กนกพร สังคปรีชา หนึ่งเจ็ดเจ็ด สวดเพียรพระปิดตายอดเศรษฐีลาวหลวงปู่ทวดครั้งที่ เก้าสิบเอ็ด วันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะ บัดนี้เป็นครั้งที่ เก้าสิบเอ็ด ตรงกับวันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ข้าพเจ้ากนกพร สังคปรีชา ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจริยบูชาแด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณีขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลาย โปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัยครูบาอาจารย์ และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเรสุอัตราคันฉันตุเทวตาสัทธัมมังมุนิราชัสสะสุนันตุสักขมุขทัง สักเคกาเมจารูเปกิริสิขลตเตจันตริเกวิมาเนทีเประเทจะคาเมตลุวานาคหเนเคหาวตุมิหิเขเตภุมมาจยันตุเทวาชาลาทราวิสเมยขคันทัพพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวรวัจนังสาทโวเมสุนันตุธัมมัสสวนากาโรอยัมภทันตาธัมมัสสวนากาโรอยัมภทันตาธัมมัสสวนากาโรอยัมภทันตา บทสวดนมัสการสิทธิคาถานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวเชนะโสติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวเชนะโสติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวเชนะโสติเมโหตุสัพพทา บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา มหาการุณิโกนาโถอัฏฐายะสัพพปานินางปุเรตวาปารมีสัมภาปันโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวเชนะมาโหนตุสัพพุปัทถวามหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพปานินางปุเรตวาปารมีสัมภาปันโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวเชนะมาโหนตุสัพพุปัทถวามหาการุณิโกนาโถสุขายะ สัพพปานินางปุเรตวาปรมีสัมภาปันโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวเชนะมาโหนตุสัมพุปัทถวา บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตังเอกังสมยัง ภควา สักเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสังเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสสนายะภิกขุสังฆจะอัตโขจตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวานังเอตทะโหสิอายังโคภควาสเกสุงวิหารติกปิลวัตุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสังเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะเส้น เยปุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสสนายะภิกขุสังฆจะยานูนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยามะอุปสังกมิตวาภคโตสันติเกปัจเจกาคาภาภาเสยยามาติอัตโขอัตโขตาเทวตาเสยยะทาปีนามะภะละวาปุริโสสมิชิตังวาพหังปสาเรยะปสาริตังวาพหังสัมมิเชยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอัตราหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุอัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวะเอกมันตังอัตสุงเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภคโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิมหาสมัยโยปวัณณสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตมหาอิมังธัมมสมยังทักขิตาเยวะอปาราชิตสังคันติอัตโกอปาราเทวตาภคโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิตัตระภิกขโวสมาทหังสุงเจตตะอัตโนอุชุกามะกังสุสารถีวเนตานิกเหตวาอินทริยานิรักขันติปัตถิตาติอัตโขอปาราเทวตาภคโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเชตวาขีลังเชตวาปริทังอินทขีลังโอหะจมะเมชาเตจารติสุทธาวิมาราจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติอัตโขอปราเทวตาภคโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเยเกจิพุทธังสรนังคตาเสนเตขมิสันติอปายะภูมิงปหายมนุสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติติอัตโขภควาภิกขูอามันเตสิเยปุเยนะภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสสนายะภิกขุสังฆจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยยะธาปิมายะหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยยะธาปิมายะหังเอตระหิอจิคิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายัง เทวกายานังนามามิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิตังสุนาทาสาธุกังมนสิกโรทาภาสิสามีติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัญจันโสสุงภควาเอตทเอตทะโวจะ สิโลกมนุกสามิยถาภูมิมาตัทสิตาเยสิตาคิริคัมพลังปะหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวสัลลีนาโลมหังสาพิสัมพุโนโอทาตมนัสสาสุทธาวิปัสสนมนาวิลาพิญโยปัจจสเตยตวาวเนกาปิลวัฏเวตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนละเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาทภิกขโวเตจะตปะมะคะรุสุตวาพุทธสัสสาสนังเตสัมปตุระหุงญาณังอมนุสสานทัสสนังอเป เกสตะ มัทขุงสหัสสังอัทสัตตลิงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสสานมัทสุงอเปเกนันตมัทขุงทิสาสพาพุตาหุงตัจจสัพพังอภิญญายะววคิตวานะจักขุมาตโตอามันตยิสัทธา สาวเกสาสเนละเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเยโวหังเกตยิสามิคิลาหิอนุปุพโสสัตตสหัสสาวายะขาภูมิมากาปิลวัฏวะอิทิมันโตชุติมันโตวานวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุภิกุณาสมิติงวานังชาสหัสสาเหมวตายะขานานันตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุภิกุณาสมิติงวานังสาตาคิลาติสหัสสายะขานานันตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุภิกุณาสมิติงวานังอิเจเตโสลสสหัสสายะขานานันตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุภิกุณาสมิติงวานังเวสามิตาปัจจสตายะขานานันตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุภิกุณาสมิติงวานังกุมพิโลราชคหิโกสุเวปุรสานิเวสนังพิญโยนังสัตตสหัสสังยักขานังปยิรุปาสติกุมพิโลราชคหิโกโสปาคสมิติงวนังปุริมจัตทิสังราชาทัตตลัตโถปสาสติคันธพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพะหโวอินทนามามหาปลาอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุภิกุณาสมิติงวนังทักขิณจัตทิสังราชาวิรุฬโหตปสาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพะหโวอินทนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุภิกุณาสมิติงวนังปัจฉิมจัตทิสังราชาวิรูปโขปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพะหโวอินทนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุภิกุณาสมิติงวนังอุตตรจัตทิสังราชากุเวโรตปสาสติยักขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพะหโวอินทนามามหาปลาอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุภิกุณาสมิติงวนังปุริมาทิสังทัตตละโตทักขิเนนาวิรุฬหโกปัจฉิเมนาวิรูปโขกุเวโรอุตรังทิสังจตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัทธลมานาอัทสุงวเนกปิลวัฏเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคุวจานิกาสัทธามายากุเตนทุเวเตทุวิภูจาวิภูโตสหจันทโนกามเสโถจะกินนุคันทุนิคันทุจปนาโทโอปมัญโยจะเทวสุโตจะมาตาริจิตเสโนจะคันทโพนโรราชาชโนสโพ อาคูปัจจสิโขเจวติมพรูสุริวัชสาเอเตจันเยจราชาโนคันทัพพาสหราชุพิโมทมานาอภิกามุงภิกขุนาสมิติงวนังอาถาคูนาภาษานาคาเวสาราสหตัชกากัมพลสัตตลาอาคูปายาคาสหยาติพิยามุนาทัตตลัฏฐาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอลาวโนมหานาโคโสปาคาสมิติงวนัง เยนาคาลาเชสหสาหรติทิพาทิชาปักขีวิสุทธจักขูเวหายาสาเตวนมัชชปัตตาจิตตลาสุปันนาอิติเตสนามังอภยันตทานาคะราชานมาสิสุปันนโตเขมมกาสิพุทโธสันนหาหิวาจาหิอุปวหยันตานาคาสุปันนาสรณมกังสุพุทธังชิตาวชิระหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาภาตโลวาสวเสเตอิทิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานเวคสาเวปจิตติสุจิตติจะปหาราโทนมุจิสหสตัจจะภริงปุตตานังสัพเพเวโรจนามกาสันไนหิตวาภริงเสนังลาหุพัทุมุปาขมุงสมโยธานิพันทันเตภิกขุนาสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตักทาขมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจะยะสสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคุมเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานันตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกุณาสมิติงวนังเวทูจะเทวาสหารีจะอสมาจะทุเวยมาจันทันสุปนิสาเทวาจันทมาคูปุรกิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรกิตานักขัตตานิปุรคิตวาอาคูมันทวราหกาวสูนางวาสโวเศโถสักโกปาคาปุรินทโททเสเตทัสทากายาสัพเพนานันตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานาวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนาสมิติงวนังอัฏฐาคูสหภูเทวาชลมัสสิ ชลมาขิสิกขาลิวะอริทกาจโรชาจะอุมาบุพพานิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกาสุรยรุจิลาอาคูอาคูวาสวะเนสิโนทัสเสเตทัสทากายาสเพนานันตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุภิกขุนาสมิติงวนัง สมานามหาสมานามนุสามนุสุตมาคิทาปทูสิกาอาคูอาคูมโนปทูสิกาอะถาคูหารโยเทวาเยจโรหิตวาสิโน ปารคามหาปารคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานันตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุภิกขุนาสมิติงวนังสุกากะลุมหาอรุณาอาคูเวคณสาสหโอทาตะขยหาปโมคาอาคูเทวาวิจักขณาสัทธามันตาหารักขชามิสกาจายสาสิโนธนยังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวสติทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานันตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุภิกขุนาสมิติงวนังเขมิยาตุสิตายามากัตถกาจายสัสสิโนสัมพิตกามาลเศรษฐาโชตินามาจะอสวานิมมันรติโนอาคูอัฏฐาคูปรมิมิตาทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานันตวานิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุภิกขุนาสมิติงวนัง สัทเทเตเทวนิกายาสัพเพนานันตวันนิโนนามันนวเยนะอคันชุงเยจันเยสัทธิสาสหปวุฒชาติมาขีลังโอกตินนมนาสาวังทักเขโมคตลังนาคังจันทังวะอาสิตาติตังสุพรหมาปรมาโตจะปุตตาอิทิมโตสหสันนังกุมารโรติโสจะโสปาคสมิติงวนังสหัสพมโรกานังมหาพรหมาพิติทัติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสสิโสพุทธเสทะอิสลาอาคูปัจเจกวัสวัตติโนเตสัญจามัชโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพัมมะเกมาลาเสนาอภิกามิปัสสะกันนะหัสสะมันทิยังเอทะคันนะหทะพันธทะลาเคนะพันธมันทุโวสมันตาปริวาเรทะมาโวมุจิทะโกจินังอิติตถมหาเสโนกันนะหเสนัง อเปสยิปานินาตรมาหัจจะสลังกตวานะเพละวังยะถาปวุสโกเมโคธนยันโทสวิชุโกตถาโสปจุทาวัตติ สัมพุทโธอสยังวเสตัจจะสัพพังอภิญญายะวะวะคิตวานะจักขุมาตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนละเตเทว สาส เนละเตมาระเสนาอภิกันตาเตวิชานาทะภิกขโวเตจะตปะ เตจะ อาตัป ปะมะกะรุงสุตวาพุทธศาสาสนังวีตราเคหิปกามุงเนสังโลมัมปิอิชยุงสัพเพวิชิตะสังคามาพยาตีตายสันสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสุตตาติ บทสวดจุลชัยปารกรนะโมเมพุทธเตชะสารัตนตายะธรรมิกาเตชะประสิทธิปสีเทวานารายะปรเมสุราสิทธิพรหมาจะอินทาจะจตุโรกาคัมภีรคกาสมุทธาภูตุงคังคาจะสพรหมชัยยะประสิทธิภวันตุเต ชัยยะชัยยะธรณีธรณีอุทธิอุทธินาทีนาทีชัยยะชัยยะคะคนละตนละนิไสนิไลไสเสนะเมรุราชพลนรชีชัยยะชัยยะคัมภีระโสภีนาเคนทนาคีปีศาจภูตาการีชัยยะชัยยะทุนนิมิตาโรคีชัยยะชัยยะสิงคีสุธาธานมุขชาชัยยะชัยยะวรุณมุขสาตราชัยยะชัยยะจำปาที่นาคกุระคันทกชัยยะชัยยะคาชคนนาตุรงสุการะผู้ชงสีหพยัคฆทีปาชัยยะชัยยะวรุณมุขยาตาชิตาชิตาเสนาลีปุณสุทธินรดีชัยยะชัยยะสุขาสุขาชีวีชัยยะชัยยะธรณีตะเลสทาสุชัยยะชัยยะชัยยะธรณีสารตินสทาชัยยะชัยยะมังคลาลัดยาภวะเคชัยยะชัยยะวรุณยักเคชัยยะชัยยะลักขเสสุราภุชเตชา ชัยยะชัยยะพรหมเมธคณาชัยยะชัยยะราชาธิราชาชัยชัยยะชัยยะปัทวิงสัพพังชัยยะชัยยะอรหันตาปัจเจกพุทธสาวังชัยยะชัยยะมเหสุโรหโรหรินเทวาชัยยะชัยยะพรหมาสุรโคชัยยะชัยยะนาโควิรุณหโกวิรูปโขจันทิมาระวิอินโทจะเวนเตยโยจะกุเวโรวรุโนปิจะอัคคิวายโยจะปาชุนโหกุมารโรทัตตลัทธโก อัฏฐารสะมหาเทวาสิทธิตาปัสสะอาทโย อิสิโนสาวกาสัพพาชัยยะราโมภวันตุเต ชัยธัมโมจะสังโฆจะ ทัสสะปาโรจะชัยกัง เอเตนะชัยเตเชนะชัยโสถีภวันตุเต เอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชัยมังคลัง ชัยโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมารัสสะจะปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยตถาพรหมคณามเหสีโนชัยโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมารัสสะจะปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยตถาอินทคณามเหสีโนชัยโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมารัสสะจะปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยตถาเทวคณามเหสีโนชัยโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมารัสสะจะปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยตถา สุปันนคณามเหสีโนชัยโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมารัสสะจะปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยตถานาคคณามเหสีโน ชัยโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมารัสสะจะปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยตถาสัพพมคณามเหสีโน ชยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชมังคะเลอปราชิตพัลลังเกสีเสปัทวิโปคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอคัปปโตปโมทติสุนัขขันตังสุมังคลังสุปภาตังสุหุติตังสุขโนสุมุหุตโตจะสุยิถังพรหมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกตวานลพันตเถปทักขิเนเตอัฏฐรัตถาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหทัสหสัพเพหิยาติภิสุนันตุโพนโตเยเทวาสมิงฐาเนอธิคตาทีคายุกาสทาโหนตุสุขิตาโหนตุสัพพทาละขันตุสัพพสัตตานังละขันตุชินาสาสนังยากาจิปัฏฐนาเตสังสัพเพปุเรนตุมโนรถายุตตกาเลปวัสสันตุวสังวสาวราหกาโลคาจุปัทวาเตสังนิวาเรนตุจะสัพพทากายาสุขังจิตตสุขังอรหันตุยัตถาระหัง บทสวดธรรมนิยามสุตตัง เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควา สาวัตถิยังวิหรติเชตวะเนอนากบินทิกัสสะอาราเมตตะโขภควาภิกขุอามันเตสิภิกขโวติภทันเตติเตภิกขุภควโตปัญจันโสสุงภควาเอตทะโวจะอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวาสาธาตุธัมมัตถิตตาธัมมนิยามตาสัพเพสังขารานิจจติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอจิคติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวารติวิภาชติอุตานีกโรติสัพเพสังขารานิจจติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวาสาธาตุธัมมัตถิตตาธัมมนิยามตาสัพเพสังขาราทุกขติตังตถาคโต อภิสัมพุชฌติ อภิสเมติ อภิสัมพุชิตวา อภิสเมตวา อจิคคติ เทเสติ ปัญญเปติ ปัฏฐเปติ วิวารติ วิภาชติ อุตตานีกโรติ สัพเพสังขาราทุกขาติ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวะ สาธาตุธัมมัตถิตตาธัมมนิยามตา สัพเพธัมมาอนันตาติตังตถาคโตอภิสัมพุชฌติ อภิสเมติ อภิสัมพุชิตวา อภิสเมตวา อจิคคติ เทเสติ ปัญญเปติ ปัตตเปติ วิวารติ วิภาชติ อุตตานีกโรติ สัพเพธัมมานันตาติ อิทัมโวจะภควา ตมนาเตภิกขุภควโตภาสีตัง อภินันทุนติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถาแปล อตีตังนานวาคะเมยะ นปฏิกังเขอนาคตัง บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัย และไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะถาตีตัมปะหีนันตัง อัปปัตตัญจะอนาคตัง สิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้ว สิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุปันนันจะโยธัมมังตัทธะตัทธะวิปัสสติ อสังหิรัง อสังขุปปังตังวินทามนุภรูหะเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้ง ไม่งอนแงนคลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อเชวะกิจจมาตปังโกชัญญามรณังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ นะหิโนสังคลันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามาก ย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรตมตันทิตังตังเวพันเทกะลัตโตติ สันโตอจิคเตมุนิ มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคปัจจเวกขณะแปล สัพเพสังขารานิจจา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยาก เพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนันตา สิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา อทุวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืน อวสังมายามริตพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้ มรณะปริโยสานังเมชีวิตตัง ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตตังเมอนิยตัง ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยตัง ความตายของเราเป็นของเที่ยง วัตตะควรที่จะสังเวช อายังกายโยอจิรัง ร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่นาน อเปตวิญญาโน ครั้นปราศจากวิญญาณ ฉุนโท อันเขาทิ้งเสียแล้ว อธิเสสติปัทวิง จะนอนทับซึ่งแผ่นดิน กะลิงคะลังอิวะนิรันถังประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืน หาประโยชน์มิได้ อนิจจาวัตสังขารา สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาทวยธัมมิโน มีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปัชชิตวานิรุชฌันติ ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังวูปสโมสุโข ความเข้าสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามรันติจะ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ มริงสุจะมริสเล ที่ตายแล้วและกำลังจะตาย ตเทวหังมริสามิ เราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกัน นัตถิเมเอทังสังสโย ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกิจจิ ยังกิจจิกุสลังกัมมังสัพเพหิพะเตหิกตังปุญญังโนอนุโมทันตุ สุนันตุโพนโตเยเทวาสมิงฐานีอธิคตา ทีฆายุกาสทาโหนตุสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุจจันตุมาตาปิตาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุจจันตุสัพเพยาติกาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุจจันตุสัพเพอญาติกาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุจจันตุสัพเพปิสาสัพเพยักขาสัพเพเปตาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุจจันตุสัพเพอาจาริยุปัชฌายะสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุจจันตุสัพเพนักขัตตาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุจจันตุสัพเพเทวาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุจจันตุสัพเพสามตินางสมิชชันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวด นะโมโพธิสัตวาคันติมายะอิติภควา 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 ปัตติทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีถูเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิงตาธัมมทาเนนะภวันตุปูชิตาโสถิงกโลนเตทะวิหารมันทะเลเถราจมัชชานวกาจภิกขโวสาลามิกาธนปฏิอุปาสกาคามาจเทสานิขมาจอิสลาสัปปานภูตาสุขิตาภวันตุเตชลาภุชาเยปิจะอันทสัมภวาสังเสทชาตาอัทโวปปาติกานิยานิกังธัมมวรังปฏิจเตสัพเพปิทุกขสการนตุสังขยังธาตุจิลังสตังธัมโมธัมมัทธราจปุคลาสังโฆโหตุสมะโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหระคตุสันธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนวุทิงสัมปาปุเนยามะธัมเมอริยปเวทิเตปสันนาโหนตุสัพพ สัพเพหิยะปานิโน พุทธศาสเนสัมมาทารังปเวชันโตกาเลเทโวปวัสสตุวุฒิภาวายะสัตตานังสมิทธังเนตุเมทนิงมาตาปิตาจะอัตตระชังนิจจังรักขันติพุทธกังเอวังธัมเมนะราชาโนปชังรักขันตุสัพพทา เทวตาอุโยชนะคาถา ทุกขปัตตาจนิทุกขาพยปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโนเอตวาวตาจะอาเหหิสัมปตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัมภสัมปติสิทธิยาทานังทัทันตุสัทธายะสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุขันฉันตุเทวตาคตาสุมังคลคาถา โหตุ สัพพัง สุมังคลัง รักขันตุ สัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะ โสตถีโหนตุ นิรันตรัง โหตุ สัพพัง สุมังคลัง รักขันตุ สัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะ โสตถีโหตุ นิรันตรัง โหตุ สัพพัง สุมังคลัง รักขันตุ สัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะ โสตถีโหนตุ นิรันตรัง สัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขังพันธามิสัพพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคง มีเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ สาธุ